สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่แจมมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ samyang บลูดัก ฮอตชิคเก้นราเมง snack นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นขนมบะหมี่อบกรอบนะครับกลิ่นไก่เผ็ดนะครับก็สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่ามัน import มาจากเกาหลีนะครับเว้ยก็อยากจะชิมรสชาติของเกาหลีนะครับยังไม่เคยไปเกาหลีแต่ขอกินของเกาหลีก่อนละกัน ก็ตัวนี้นะครับมันเป็นวัฒนธรรมการกินที่ต่างกันนะครับก็คือของประเทศไทยเนี่ยเราก็ใส่มาม่ากินได้นะครับหรือว่าเราจะเอาไปต้มกินได้นะครับแต่ของต่างประเทศไม่ใช่นะของต่างประเทศที่แบบต้มก็ต้มไปเลยนะครับแบบกินแบบ snack ก็แบบ snack ไปเลยเพราะถ้าเกิดใครเคยกินในพวกนี้แบบไอเนี้ยจะรู้นะครับของเกาหลีอ่ะมันต้องเอาไปต้มกับน้ำร้อน 5 นาทีนะครับถึงจะกินได้นะมันไม่สามารถกินแบบ snack ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบวัฒนธรรมความแตกต่างครับโอเคครับก่อนกินเรามาอ่านส่วนประกอบก่อนนะในนี้ก็เขียนว่าเป็นแป้งสาลี 73% นะครับ น้ำมันปาล์มนะจ๊ะ 13% นะครับแป้งมันฝรั่ง Modify Wave นะครับ 5% น้ำตาล 2% พริกป่น 1% นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาชิมกันเลยนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ แตนนี่ นะครับมันก็จะมีนะครับซองเป็นผงครับมามีอันเดียวนะเพราะว่ามันไว้กินแบบ snack นะครับอันนี้ก็คือนี่นะครับก็คือแบบขนาดเนี่ยใหญ่ดีนะ โอเคครับนี่ขนาดก็เหมือนกับมาม่าบ้านเราทั่วไปแหละครับ โอเค คราวนี้มาจ้ะเทผงแล้วก็ ผสมกินเข้าไปเลย พี่ลืมบอกนะครับว่าถ้าเกิดใครจะกินมาม่าเนี่ยโดยวิธีการอย่างเงี้ยคุณจะต้องใส่ผงปรุงรสแค่1 ใน 3พอนะครับเพราะว่าอย.เขาบอกมาแล้วเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าไอ้ผงที่เรากินอย่างเงี้ยถ้าเกิดเรากินอย่างเงี้ยใส่ในซองอ่ะมันเป็นผงแบบที่ผสมน้ำไงแต่ว่าเรากินเปล่าๆมันก็ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้เราได้โซเดียมมากเกินไปนะครับโอเคครับนี่คราวนี้ก็ใส่ลงมาในนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะครับก็เฮ้ยกลิ่นหอมอะกลิ่นไก่หอมมากเลยนะครับเฮ้ย กินแบบเฮ้ยโอเคใช้ได้แล้วมีกลิ่นเผ็ดออกมาเฮ้ยกลิ่นเขาดีกลิ่นเขาดีโอเคครับคราวนี้ก็ วัฒนธรรมมาม่าบ้านเราเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็หักหักหัก เขย่าเขย่าโอเคคราวนี้ก็แกะออกมานะจ๊ะนี่เป็นอย่างนี้ครับนี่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 โอเคก็ เหมือนกับมาม่าบ้านเราแหละคราวนี้ชิมรสชาติ ตรงๆนะ มาม่าบ้านเรากรอบกว่านะครับ ของเนี่ย มันกรอบไหมมันกรอบแล้วมีความแข็งแต่ของบ้านเราอ่ะ มันจะกรอบแล้วเคี้ยวกรุบกรุบเป็นแบบ snack เลยไอเนี้ย ก็ยังไม่ snack มากนะเพราะมีความแข็งแข็งอยู่อ่ะพี่ก็ยังรู้สึกว่า ยังสู้ว่าเราไม่ได้ นี่ครับเอาที่ไม่อย่างเงี้ย คือ ของบ้านเราอ่ะ มันจะกรุบกรอบแบบ snack เลยนี่กรุบกรอบแบบแข็งๆอ่ะ เหมือนกับกินในพวกบะหมี่ดิบๆไปด้วยซึ่ง ถ้าเกิดในเรื่องความกรอบนะครับบ้านเราชนะครับมาม่าบ้านเราชนะแต่ ในเรื่องของผงปรุงรสชอบมาก ตรงนี้ทำไว้ดีนะครับ ไม่เผ็ดมากด้วย ค่อนข้างจะแปลกใจนะมันเขียนว่าไก่เผ็ดพี่ก็คาดหวังรสชาติเผ็ดครับกินไปตั้งหลายคำแล้ว ไม่ได้เผ็ดเท่าไหร่นะ แต่รสชาติเขากลมกล่อมเผ็ดน้อยๆนะครับแล้วก็แปลกคือมันจะมีความหวานออกมาทั้งที่ตรงนี้พี่ตามส่วนประกอบเนี่ยน้ำตาล 2% เองนะก็คือว่า ในผงปรุงรสเขาเนี่ยมันจะมีรสชาติหวานออกมานะครับมันหวานแบบประมาณว่าหวานผงชูรสอ่ะ นะครับดังนั้นก็แบบว่าอะไร ที่เขาชนะบ้านเรานะครับคือในเรื่องผงปรุงรสก็ทำได้ดีกว่าเราแต่ในเรื่องของไอ้ความเป็นเนี่ยกรอบๆเนี่ยบ้านเราทำดีกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ